ก็กลับสวัสดีชาวตะกร้าทุกคนครับก็อยู่ผมนะครับเอกนะวันนี้ก็อย่างที่คนรู้นะครับว่าวันนี้มันเป็นในส่วนของ buff nerf นะก็ส่วนตัวมองว่าตัวที่ buff มาส่วนใหญ่ก็จะเก่งมากๆครับพวกอิฟเน็ตเอยเอรันดอร์เอยวอลขาดเอยนะครับส่วนคลิปถือดาบถูก buff นะ สำหรับใครที่จะเล่นไอรีก็ ผมคิดว่าค่อนข้างโอเคนะครับส่วนตัวมองว่าใช้ได้เลย ก็ วันนี้ที่เราจะมาเล่นนะครับก็เป็นในส่วนของ Volkath นะ Volkath รู้สึกว่าจะถูกปรับมาใหม่นะครับ Volkath อยู่ไหน <laughs> อยู่นี่ นี่ ก็พี่แกถูก buff นะครับความสามารถนะสามารถใช้ อันเออสามารถใช้สิ่งนี้ได้นะถ้าคนรู้ก็คือเวลาเราใช้ ultimate เนี่ย ultimate skill เขาจะเรียกว่า ultima นะครับก็เมื่อใช้ ultimate skill เนี่ยจะสามารถกดท่าหนึ่งได้นะแล้วก็ไอเวลาลงจากม้าเวลาลงอาจจะลงจากม้าเสร็จปุ๊บเราจะติดสถานะ Doom Lord ใช่ไหมปกติ Doom Lord อ่ะเวลาตกลงมามันจะผลักคนออกครับ แต่ปัจจุบันอ่ะมันจะเหมือน stun อ่ะเหมือนกับยกพื้นเหมือน อ่ะจินตนาการภาพก็เหมือนวีโร่ยกแต่ว่ามันจะไม่ยกสูงขนาดนั้นนะครับไอยกสูงขนาดนั้นมันก็เวอร์เกินนะก็แต่โดนขัดได้นะไอในส่วนของ ultimate skill เวลาลงมาจาก Doom Lord นะครับแต่ถามว่าลงมาจาก Doom Lord แล้ว โดนขัดแล้วเออไอ้นั่นหายไหมก็ก็ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเก่งอยู่ดีนะอืมรู้สึกว่า patch นี้มันจะมานะครับส่วนตัวมองว่ามันเก่งขึ้นนะครับก็จริงๆอะอยากจะเล่นในส่วนของต้นไม้นะกับอลิสให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวค่อยๆทำ ทีละคลิปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวทำทำทุกตัวแหละอืมเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงช่องนะก็เดี๋ยวไปดูเกมไม่ได้กว่าไปเลยก็ดูส่วนนี้ดูซุปแอดอาร์ตของพี่แกนะครับไป อืม buff สมกับฐานะของ ราชาปีศาจจริงๆนะ Volkath ไป
ของคุณเป็นฝ่ายแบก
ก็กลับเข้าสู่ในส่วนของ Pick and Ban นะครับก็ตอนนี้จะเป็นในส่วนของ Volkath Offlane นะคือเราจะสังเกตจากฝั่งที่เราแบนก่อนนะครับคือฝั่งเราเป็นฝั่ง First Pick นะ อืมอาจจะตอนนี้อาจจะ carry เราอาจจะเล่นขัดใจใครๆหลายๆคนที่ดูในคลิปนี้นะครับแต่ก็ต้องให้อภัยเขานะเพราะว่า ด้วยความที่เขาเจอผม spoil ให้แค่นี้ก็แล้วกันเขาเจอซิปกับในส่วนของสจวตด้วยนะครับอันนี้เป็นเกมแรกของ Volkath นะ จริงๆผมเล่นไปกับน้องก้านะครับแต่ว่าก้ามันจะทำงานช่วงกะดึกก็เลยไม่ได้อัดช่วงนี้ด้วยกันนะครับก็
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ตอนนี้ผมก็พยายามหา Volkath นะหาไม่เจอต้องเลยเลื่อนนิดนึง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ก็เลยเขา pick ไปในสองแวนก่อนครับเพราะว่า Volkath น่าจะยังไม่ค่อยมีใครหยิบนะ ส่วนตัวละครที่ขี้โกงสุดๆตอนนี้ก็มีในส่วนของ เทนเทีย
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เอรันดอร์แล้วก็คีล่าครับสามตัวนี้ เป็นไปได้แบนแบนได้แบนนะครับเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
King of Curse ทีเดียวเชียวล่ะก็ ในส่วนนี้เราก็จะพยายามหาเซตที่เราถูกใจนะครับจริงๆผมจะเอาไปในส่วน Execute นะ แต่ผมมองว่าเอ๊ะ damage มันน่าจะมันน่าจะล้นแล้วมั้ง ก็เลยก็มองไปในส่วนของวีคนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตานี้เนาะก็จะใส่ใน skin ของอันนี้ด้วยนะ skin นักเรียน ราชามา skin นี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็สวยนะ สำหรับใครมี skin นี้ก็อาจจะไปตังหงิดตังหงิดเอ๊ะสีมันไปคล้ายๆโชกุนจังเลยพี่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ต่างอยู่ต่างต่างเยอะพอสมควรนะครับสองสีนี้ อันนั้นเขา blue แบบ blue เลยอันนี้ blue Hawaii หรือ green นะฮะออกไปทาง green นะเนี่ย ก็ jungle เราเป็นในส่วนของลูกครับคือสงสัยไหมว่าทำไมเขาเอาลูกมานะเขาจะเอามาแก้ในส่วนของ เอ่อนั่นแหละ ซิปครับ ฟังไม่ผิดหรอกส่วนใหญ่เขาจะเอาลูกมาแก้ซิปนะแต่บางคนเขาจะ ไปหยิบพวกคิวก๊อตมาป่านะเวลาเจอซิปนะบางคนนะบางคน แต่ลูกก็ดีนิดนึงมีในส่วน stun ในส่วนของท่าสองแล้วก็ลูกมัน
เหลืออีกสิบวินาที
buff มาในส่วนของการข้ามขื่อนะครับ แต่ระยะในการล้วงเขาจะสั้นกว่าตัวอื่นนะครับแต่ถ้าถามว่าฝั่งเรามันมีตัวละครในส่วนของการล้วงไกลๆเนี่ยก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้เนาะ ประมาณนี้
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอวี
ก็กลับเข้าสู่ในเกมเลยดีกว่าครับก็เป็นในส่วนของ Volkath นะครับในส่วนของเลน offlane นะจริงๆส่วนตัวมองว่ามันยังเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าจับตามองมากมากนะครับสำหรับใครที่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สนใจ offlane อยากฝึกเล่น offlane ผมแนะนำเลยตัวนี้ ถ้าเล่นไอรีมันอาจจะดูยากไปหน่อยมันต้องชูริเคนแม่นๆแต่ถ้า ถ้า offlane โหดๆตอนนี้เลยนะ คิดว่ามีโอกาสโดนแบนด้วยแต่ก็คงจะเขาเลือกที่จะไม่แบนกันมั้งครับอืม เอออีกอย่างหนึ่งตัวละครมันแก้ไอดีด้วยนะ ดูในคลิปกันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะ คือเราจะพยายามใช้ในส่วนของ passive ท่าหนึ่งครับก็ first blood ในส่วนของเรานะครับเพราะว่า ถึงแม้ไอรีจะปรับมานะครับ มันก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับ ข้อเสียของไอรีคืออะไร คือด้วยความที่ sustain ถึงแม้มันจะนับว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เถอะ ก็อย่างที่บอกครับไอรีมันต้อง buff เพิ่มอีก เหมือนในส่วนของอลิสนะครับเออเห็นพี่ดอยเห็นพี่ เจ โอ พี เขาบอกว่าอลิสมีโอกาสกลับมาอยู่นะน่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวค่อยทำคลิปกันแล้วกันเดี๋ยวค่อยรอลุ้นกันว่าผมจะทำคลิปไหนก่อนระหว่างต้นไม้กับอลิสนะครับ เพราะผมก็เป็น main อลิสนะสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันก็ยัง ยังอยากให้มัน buff นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังบัตแค่มัน buff มากเลย หรือถ้าจะปรับตาม เอช โอ เค ก็ไม่โกรธนะเอาจริงๆอลิส ปรับตามซุนปินน่ะ อืมก็ไม่ได้โกรธนะถ้าจะปรับอะ เพราะว่าอลิสเอาอลิสของเรามันจะอลิสเรามันมี stun เลยถูกป่ะ เออประมาณนั้น แต่ซุนปินก็จะแบบว่าเป็น sup แบบ sup damage จริงๆนะครับ แต่ก็ ของเรามันจะดีอย่างหนึ่งคือของซุนปินเขาปา ulti แล้วมันใจนี่นะมันจะมีในส่วนของ delay damage มันจะวนนะครับแต่อลิสนี่คือ burst ไปเลยนะครับ มีข้อดีข้อเสียนะครับในส่วนนี้เราก็แปลงร่างเป็น อันติมานะครับก็อยู่ในส่วนของม้านะแล้วก็ดูมลอดนะครับช็อตนี้ประมาณนี้นะ ใครที่สงสัย <laughs> ซินเนเทียก็คือซินเนเทียครับ แบนได้แบนนะ มีซินกับ เอ่อมีซินกับเอ่อในส่วนของ คีล่าผมแนะนำเลยสองตัวนี้แบนได้แบนครับจริงๆตัวละครมันค่อนข้างที่จะ <laughs> เนอะเออมันโกงอะเอาจริงๆตัวมันเก่งนะครับ อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ก็แรงสูงแล้วก็ก็ เออนั่นแหละก็ รู้เก็บไปนะครับในส่วนนี้นะ เขาเล่นดีนะครับตอนนี้ก็สุพีมทุกทุกคนนะครับตอนนี้
ดู buff ฟ้าศัตรู
แรงนะนี้แรงนะเผื่อใครสงสัยเอ้ย
Slayer
พี่ทำคลิปในโหมดแห่งความมืดอีกแล้ว ไม่ โหมดนี่แหละ ถ้าไปลงในโหมดแห่งความมืดแล้วน่าจะเจอตัวละครนั้น ไอ้ดึงไดดำเดียวอะ มันจะร้องเพลงกอกหูผมมาสิ
ไม่พร้อม
ประมาณนี้ครับในส่วนของ Volkath นะอาจจะมีบางช่วงกระตุกไปบ้างนะครับก็กลับขออภัยณที่นี้นะ frame rate มันร่วงพอดีแล้วก็ในส่วนของเน็ตนะครับมันร่วงพอดีนะ นี่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า Volkath มันเก่งไงใช่ไหมผมไปดู นี่ครับ ลงมาจาก Doom Lord แล้วเท่เท่ถ้าเราไม่ analyze yourself ช็อตนี้จะมีเพื่อนเขามาเติมนะครับเดี๋ยวผม spoil ไว้นิดนึงแล้วกันเพราะผมจำช็อตนี้ได้นะจ๊ะ แต่เขาปาไม่ทันนะครับเพราะว่า ใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปู จำประโยคนี้ได้ไหม ผมชอบประโยคนี้ของ ของพี่เอกมากเลย จริง ประมาณนี้กันนะครับในส่วนของแวนนะแล้วก็ เก็บไปในส่วน double double kill นะครับในส่วนของลูกนะครับส่วนตัวมองว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งทางเลือกนะทั้งสองตัวนะครับในส่วนของ Volkath กับลูกนะ ลูกลูกก็แรงอยู่แล้วครับลูกแรงอยู่แล้วนะ แต่แต่ตาเนี้ย มีอะไรเซอร์ไพรส์ อยากจะลงเป็นไฮไลท์เหลือเกินแต่ก็ไม่เป็นไรก็แค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้จริง <laughs> อืมแค่นี้ก็แค่นี้นะ เลยไม่อะไรนะประมาณนี้นะครับ ในส่วน Volkath นะจริงๆถ้าถามว่าผมจะให้ rank อะไรก็ดูจากในเกมครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ถ้าตัวละครไหนที่สามารถ burst ไอริได้ตัวที่ไอริไม่ได้มีโอกาสในการสวนเลยตัวนั้นเก่งครับ
เลือดของฉันเหลือน้อย
เมนาริอาจจะน้อยใจนะแต่ก็คือต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะไอริเขา buff นิดเดียวนะ ถ้าเปรียบเทียบในรอบนี้ไอริ ไอริ buff น้อยกว่า
เหลือน้อยแล้ว
ในส่วนของ น้องตัวเล็กเรานะครับก็ประมาณนะครับ double kill แรงนะ แรงนะ แรงเลยแหละ
โจมตีเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็เผื่อใครจะสงสัยนะถ้าสมมุติว่าเราโดนซีซีอยู่พี่ครับพี่ครับสมมุติว่าโดนซีซีเราจะแก้ไงคือเมื่อก่อนมันเคยถูกปรับมานะครับในส่วน ultimate skill นะครับ ultima นะคือมันจะมีการล้างซีซีในช่วงระหว่างขึ้นมานะครับ ก็กดช่วงนั้นแหละโดนซีซีปุ๊บกดเลยกดแล้ววิ่งไล่เลยครับ นั่นคืออีกวิธีหนึ่งในการเล่นนะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าจริงๆม้าเนี่ยมันถูกปรับมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ passive ท่าหนึ่งก็ถูกลดระยะเวลาในการเก็บ ชาร์จลงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจะจำผิดขออภัยด้วยนะครับ ระยะเวลาในการติด stack เนี่ยดูดูมันหน่วงหน่วงนะถ้าคนสังเกตดีๆคือมันค้างนะครับเพราะว่า อยู่ดีเสียงมันก็ปรับเองอ่ะเออไม่เข้าใจเหมือนกันโอเซ็งเหรอ ก็เลยแบบว่าอาจจะรู้สึกหงุดหงิดไปนิดนึงบ้างนะครับ เล็กน้อยถึงปานกลาง มากกันแหละ ไม่เล็กน้อย ใครได้ Volkath จะรู้ดีครับ ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่า shake hand ไม่โดนโดยที่อยู่ดีโทรศัพท์เรามันเป็นอะไรสักอย่างนะ อืม อีกวิธีนึงก็คือในการสู้กับไอรีเนี่ย ถ้าเราหลบชูริเคนเขาโดนอ่ะ ถ้าเราหลบชูริเคนเขาไม่ค่อยโดนก็อาจจะโดนเขาตอดเรื่อยๆครับ เพราะไอรีมันเป็นตัวละคร มันจะเรียกว่า burst ได้ไหมมันก็มันก็ได้นะ เพราะว่ามันตีเข้าร้อยร้อยเปอร์อะถูกป่ะมันเป็น true damage อืม เดี๋ยวผม shake hand ไม่โดนนะครับ ประมาณนี้กันแล้วก็ในส่วนของวีโร่เก็บซิเนเทีย ฟังไม่ผิดครับ นี่คือ Supreme นี่คือใน rank ผมเลยบอกทุกคนไงว่า ถ้าสมมติว่าเรามาอยู่ในโหมดเนี้ย ถามว่าความเปิ่นหรือความสนุกสนานมันก็มีนะ เอาจริงๆอะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมผมบอกแล้ว วอลขาดก็คือวอลขาดจริงๆ วอลขาดก็คือวอลขาดจริงๆเนี่ย ดูดิเนี่ยตัวประมาณเนี้ยนะ นะครับ ประมาณนี้กันในส่วนของวอลขาด <laughs> เล่นเลยครับ เก่ง <laughs> ก็ถ้าสังเกตดีๆ คือเราแทบจะไม่มีโอกาสในการได้กดหนึ่งบนหลังม้าเลยครับ คือที่เขาปรับมาเป็นในส่วนของหลังม้า แล้วก็ในส่วนของดูมหลอดครับ ที่ลงมาแล้วมันจะไม่กระเด็นให้ฝั่งศัตรูมันไปไกลๆนะครับ เพราะเวลาเราจะ shake hand มันระยะมันจะไกลเกินครับ เวลามันต่อ combo มันต่อยากนะ จริง ส่วนใหญ่ผมจะเรียกว่าสไปเดอร์แมนนะครับ ไอ้ท่าสองเนี่ย ไอ้ท่า executioner เนี่ย อืม execution เนี่ย execution ใครดู Kamen Rider Faiz จะรู้นะ ประมาณนี้ครับ ก็โดยส่วนตัวมองว่าอีกมันเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะที่อยากจะให้ทุกคนฝึกนะครับ เพราะว่าตัวมันยากสุดจะเป็นท่าสอง แต่กด auto ได้นะ ผมพูดแค่นี้เลย และระยะในการพุ่งมันเร็วมากนะครับ ในส่วนของเนี่ย shake hand สังเกตดีๆนะครับ มันจะไม่ได้ช้าถึงขั้นที่แบบว่า โอ้ยฝั่งตรงข้ามจะหลบได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมีโอกาสหลบประมาณสักสามสิบสี่สิบเปอร์นะครับไงโอกาสโดนหกสิบเปอร์อยู่นะครับ ระยะประชิดก็กด auto ไปเลยก็ได้นะครับ ในส่วนของท่าสองนะ executioner นะครับ อืม Death Whip ก็ท่าหนึ่งก็มันไม่ค่อยยากอ่ะ เอาจริงๆท่าหนึ่งมันไม่ค่อยยากอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็พยายามที่จะเล่นนะ ผมพยายามเลือก comp ของ item อยู่นะครับ เพราะว่าผมกำลังลังเลระหว่างดาบฟ้ากับโอนิอาร์มนะครับ เพราะว่าตานี้เราเกิดนะ เราเกิดมาก มันเป็นอีกเกมหนึ่งที่รู้สึกว่า buff มาดีแล้ว รู้สึกฟิน เพราะปกติผมก็เล่นอยู่แล้วนะครับในส่วน Volkath นะ ในรหัสรองแล้วก็รหัสหลักนะครับ เล่นทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้ ก็โดยส่วนตัวอยากจะให้ทุกคนมาเล่นนะ offlane เนี่ย มันเป็น off มันเป็นอีกเลนหนึ่งที่สนุกนะ สนุกมาก เลนเนี้ย แต่ส่วนใหญ่ผมไปเล่น carry กับ mage ผมหนี ผมเล่น offlane แล้วผมชอบโดนโยน โดนโยนใส่ครับผมโอ้ยไม่ไหวแล้วอุ้ยก็หนีเลย หนีเลยครับ จริง ประมาณนี้นะในส่วนของ Volkath นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่า
ส่งออกไปแล้ว
Volkath มันจะประมาณนี้ตัวมันก็จะประมาณนี้แบบเออ ชิวๆแต่พอ fight ไม่ชิวนะ โฟกัสด้วยเวลาเล่น อืม ถ้าอยากจะเก่งสุดๆก็ต้อง shake hand ให้โดนบ่อยๆครับแค่นั้นเอง แต่ถ้าถามว่าพี่ครับถ้าสมมุติว่าผม shake hand ไม่ค่อยโดนเลยทำไงดี กดหนึ่งยัดและกดสองเลย หนึ่งมัน stun ไง อืม แต่ stun stun แบบว่าไม่ค่อย stun นานเหมือนเมื่อก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ช็อตนี้นะผมก็พุ่งไปนะครับแล้วก็ฟัน ประมาณนี้เออแล้วที่เขาปรับมาตอนนั้นมันใช้ Challenger พร้อมกันได้นะครับ เออปรับมารอบนี้ Challenger ป่ะกับในส่วนท่าหนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตดีๆผมไม่ใช้ท่าหนึ่งเมื่อกี้นะเพราะต่อให้เราตันเขา ยังไงซะเขาก็มีโอกาสในการหนีเราอยู่ดีนะครับเพราะในส่วนของซินเนเทียมันมีการสไลด์สองจังหวะดีไม่ดีมันสไลด์ได้สามครั้งเนี่ยถ้าเป็นคนที่เล่นเก่งนะครับ คือแบบว่าเขาจะหาโอกาสในการหนีเราได้เยอะพอสมควรนะ แต่ถ้าถามว่าเมื่อกี้เรากดหนึ่งไปแล้วแล้วเผลอโดนซิปลิงก์จะเป็นยังไงและถ้าเราไม่ยอมเดินออกมาแล้วก็จะเจ็บนะครับเราแบบว่าวิ่งฟันเราก็จะโดนตัวเองนะครับ damage มันของลิงก์ท่าซิปเนี่ยมันแรงนะครับแรงชนิดที่แบบว่ากรี๊ดนะครับ อืม วีโร่เขายกไม่โดนนะครับถ้าวีโร่เขายกโดนนี่น่าจะน่าเล่นอยู่นะเอาจริง ตอนนี้ผมหาในส่วนของ ตัวละครสุดน่ารัก เอ้ยไม่นะ แล้วก็ล้มนะครับในส่วนของไฮโน่เก็บต่อไปนะครับเพราะว่าเขาปาช็อตสุดท้ายพอดีนะประมาณนี้นะครับ และทุกคนสังเกตดีๆนะครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก วีโร่วัดหนึ่งหนึ่งกับ ใช่ ตัวนั้นแหละ ไฮโน่ครับ แล้วช็อตนี้ก็จะเป็นในส่วนของแวนกำลังหนีนะครับส่วน ส่วนวีโร่กำลังวัดกันอยู่นะครับ ทุกคนสังเกตดีๆนะเขา warp นะสังเกตดีๆนะไปดูดิ <laughs> ดูดิ มันฆ่าได้ด้วยอ่ะจริงของจริงนะ วีโร่ตัวจริง แล้วก็ไม่ค่อยจะได้คนเห็นคนเล่นนะครับในส่วนนี้นะ เพื่อสงสัยว่าวีโร่มันยังพอเล่นได้อยู่ไหมมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตัวโซนแล้วก็ตัวคัดอย่างดีนะครับสำหรับในการการและการในการผลักนะครับมันคือ มันคือเทนเวอร์ชันอัปเกรดอ่ะ อืมแค่นั้นเลย แต่เทนก็จะมีเด้งเลือดนะครับแต่นี้เขามีการตายนะครับ การตายแบบชุบอะแต่ถ้าไม่ชุบเพื่อนเราก็น่าจะล้มนะครับ ช็อตนี้ผมเห็นเขานะครับเพราะว่าเขาแอบอยู่แถวนี้อยู่แล้วนะครับ อืม นี่คืออีกวิธีการ เล่นวิธีหนึ่งนะครับพยายามมอง minimap เล็กๆบ่อยๆนะครับว่า jungle เขาเป็นตัวละครอะไร เขาเล่นตัวอะไรนะครับจะมีโอกาสในการ kill เขาสูงกับการ gank เขาสูงครับอีก trick หนึ่งในการเล่นเนาะแล้วก็มันจะมีระบบของระบบเกมนี้มันจะมีการแจ้งเตือนสถานะว่า ถ้ามีฮีโร่อยู่ใกล้ๆสมมุติว่าอยู่ใน map เนี่ยอยู่ใกล้ๆมันก็จะแจ้งเตือนนะครับ อืมประมาณนั้น มันคล้ายๆ aimbot ไหมมันคล้ายๆเปิดตาไหมมันก็ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะจริงๆมันต้องแบบว่าเห็นระยะการมองเห็นก่อนนะมันต้องแบบแบบว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนเปิด map มืดอ่ะจะจะเข้าใจเลยครับว่าสมมติว่ามันเปิด map มืดใช่ไหมเราก็จะเห็นเลยนะครับแต่ผมไม่เปิด map มืดเพราะว่าผมเจ็บตานะ เวลาเล่น map มืดรู้สึกกลัว แต่ที่ชอบความมืดแท้ๆนะครับแต่กลัว กลัวเล่นพลาดนะครับ ช็อตนี้ลูกเราพยายามเล่นนะครับ แล้วเหมือนกับว่าเขาจะพยายามเล่นมากๆนะ ยุยเก็บไปในส่วนของสจวตไปนะครับ เขาโดนในส่วนของซินปาอัดมานะเมื่อกี้ สังเกตดีๆผมจะพยายามเดินโซนและเดินยัดนะครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าซินเนเทียมันเก่งมากนะครับ ผมเลยแปลงร่างและ ulti เลยแล้วลงเลย อันตรายมากครับเกียวเด้งด้วยนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่รู้สึกว่า ปรับมาได้น่ากลัวมาก <laughs> เนี่ยบ่นไงว่าซินเนเทียไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งเนี่ย เนี่ยสมใจอยากนะ สมใจอยากเลย ดีไม่ดีโกงกว่าคีล่าอีกแล้วนะ อืม ในช็อตนี้ผมก็พยายามที่จะเปลี่ยนของครับเป็นในส่วนของ อืม Demisher นะผมก็เปลี่ยนไม่ทันนะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว key item หลักของเราจะเป็นในส่วนของ Broken Spear กับ Death Stinger อยู่แล้วนะครับเป็นไม่ได้ออก Broken ออก Death เลยนะสำหรับใครที่บ้าบวกเหมือนผม หรือถ้าไม่บ้าบวกก็เดสเดไอ Demisher ก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่รีบนะเพราะ Demisher มีเลือดนะ อืม Demisher มีเลือดเออ Death Stinger เห็นรู้สึกว่าปรับมาใหม่ด้วยเนาะใช่ปะ item ปรับมาใหม่เยอะนะครับ อืม amulet ผมไปลองในโหมด ฝึกแอร์ฝึกในแคมป์มาแล้วนะครับก็โอเคอยู่ คร่าวๆมานี้กันนะครับในส่วนของ Volkath นะไม่ต้องมาบอกว่าพี่ครับพี่ไม่เอ็ม พี่ไม่เอ็มน้อง คนอื่นเขาเอ็ม เขาตั้งใจเล่นกันนะ คร่าวๆมานี้กันนะครับในส่วนของ Volkath ใน patch ปัจจุบันส่วนตัว โกง มาก เพราะมันใช้ท่าหนึ่งบนม้าได้ พี่ครับทำไมใช้ท่าหนึ่งบนม้าแล้วมันโกง เวลา stack หมดเวลาอยู่บนม้ามันจะตีไม่เป็น true damage ครับสั้นๆเลย แต่มันถ้าใช้ท่าหนึ่งโดนมัน stun ด้วยมี stack ที่สามารถตีเป็น true damage ได้ มันโกงครับ ถ้าเล่นคู่กับตัวโซนแบบโหดๆพวกตัวละครที่ทำ teamfight ได้เป็นวงกว้างเป็น area โกงครับ ขอบคุณเอวีได้แก่ลุกนะครับเขาเล่นดีมากครับ ก็โดยรวมมันเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เปิด fight โหดมาก โซโล่หนึ่งหนึ่งก็โหดนะจริงอ่ะมันเก่งอ่ะเออจริง ผมตกมาจากห้าสิบกว่าดาวนะครับ เพิ่งไต่ขึ้นไป กรีดร้องมากนะประมาณนี้กันนะครับในส่วนของ offlane ที่เราเล่นนะครับ ส่วนลูกเขาพยายามเล่นนะคือเขาเก่งนะครับสกอร์เขาโหดมากนะใกล้เคียงกับเรานะครับ <laughs> สกอร์ใกล้เคียงเหลือจะเชื่อ พูดมาได้ เขาน้อยกว่าเรานิดนึงแต่เขา aim นะเขาได้พัดเอเขาได้นี่นะ assist หกเลยนะ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ก็ไอเทมที่ถูกปรับเปลี่ยนก็เป็นในส่วนของ Frost Hammer นะ ที่เราใช้ใน patch ปัจจุบันนะครับ จะมี Broken Demisher Frost Hammer คร่าวๆมานี้ครับ ก็เหลืออีก Demisher แล้วก็อย่างอื่นก็เป็นของกันก็ได้ครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ
Weaklings like you have no reason to exist.
ก็โดยรวมส่วนตัวก็ยังยกให้มันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจับตามองครับ ส่วนตัวมองว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะ ถ้าไม่นับท่าสองมันที่ต้องใช้ยากๆเนี่ย ไอ execution เนี่ย รู้สึกว่ามันไออันเนี้ยจะใช้ยากนิดนึงครับ แต่ไอ Death Sweep เนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยอยู่แล้ว มันเป็นท่าหนึ่งในการทำมาหากินของพี่แกนะครับ ส่วนตัวมองว่า Volkath ถูก buff มาเรื่อยๆนะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆอ่ะ มันจะมีอยู่ patch หนึ่งที่ Volkath อ่ะ ultimate skill มันอ่ะ เวลามันขึ้นม้ามันจะถูกขัดกลางคัน แต่ปัจจุบันมันสามารถล้าง ซี ซี ช่วงระหว่างขึ้นม้าได้นะครับ ใช่ แล้วพี่แกก็ถูก buff มารัวๆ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 จนถึงปัจจุบันจะมีอยู่เอ่อ patch หนึ่งที่ถูก nerf ก็คือในส่วนของเอ่อท่าหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าจะปรับในส่วนของไอ้นี่ขึ้นมานะครับ อืม สเกลขึ้นมานะ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าใครเป็น main Volkath บอกผมอีกทีนะ เพราะว่าผมก็เล่นพี่แกบ่อยนะ อืม จริงๆก็เล่นบ่อยครับจนโล่ตันแล้วนะ อืม ประมาณนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยทำตัวอื่นก็แล้วกันนะ อาจจะเป็นอลิสไม่ก็ต้นไม้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็ชอบกันแล้วด้วยชอบกดแชร์ กด subscribe จำมันในใจทำคลิปไม่ครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อมานั้นก็ฝากติดตามมานะวันนี้ฝากไว้กันครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ใครใครเล่นอูมามูเซเมะบ้าง ยกมือ แต่ผมเล่นนะ อืม แต่ตอนนี้ <laughs> ติด golden อ่ะ เออ ไป จากไปรูปแอดของพี่แกครับ โอ้ พี่แกถูก buff แล้ว ราชันแห่งความมืด วอลคลัส จ้านี่ปัตตาเนะ